เอาเครื่อง900ใส่ ทำลำใหญ่ๆ บินสวยๆ
โอ้โหชอบเสียงมากเลย
ต้องไอ้
นี่แหละ
ต้องประกบเลยพี่
สมัยก่อนก็พากันบ้าเสียงงี้แหละ
ต้องเอา 5 มิลประกบเป็น
ปีกบินใหญ่ก็ไม่พอ
โอ้ยยังเหลือเยอะเลยนะ
ล่นลงล่นลงให้มันเร็วชิบหายไปพวงหมด
กำลังยังเหลือเยอะเลย โอ้โห
เย็นสบายที่นี่
ไม่ได้ลองแล้วว่าแบบขึ้นไปให้มันหมดสัญญาณเลยมันจะอยู่แค่ไหน แล้วเดี๋ยวมันก็ลงมาเองเดี๋ยวไม่จับสัญญาณได้นะ
ว่ามันนั่นมันหมดแรงมันเอง
มันจะหมดแรงใช่ไหม
มันขึ้น มันสู้แรงโน้มถ่วงไม่ไหวไง
ใช่อยู่เนาะมันขึ้น
มันก็มีระดับหนึ่ง มันขึ้นไม่ได้ระดับเดียวนั่นน่ะ